ก่อก่อก่อ เพราะหลวงพ่อพระครูไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ในการแม้กระทั่งจะสร้างพระ จนไปหาก้อนหินมาก่อโน่นก่อนี่ก่อ แล้วเลยไปจ้างช่างจากอำเภอปราสาทให้มาปั้นพระให้ ในราคาไม่กี่หมื่น แล้วเราก็วิ่งหาเงินให้เขา หลังจากสร้างพระพุทธรูปมาจากปีหนึ่งเข้าสองปี คนเริ่มเข้าวัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึงปัจจุบัน วัดป่าโยธาประสิทธิ์เราก็มีชื่อเสียงมาก ดังนั้นพวกเราจึงเลยรู้ว่าถ้าชีวิตของใครมีเทวดาดูแลรักษา ชีวิตของเธอจะประสบผลสำฤทธิ์ได้เร็วมาก มากกว่าที่เราจะไปด้วยตัวของเราเอง แต่เทวดาจะมาช่วยเราได้ เนื่องด้วยเราจะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม และจะต้องเป็นคนมีบุญด้วย เทวดาจึงจะรู้สึกว่า ไอ้นี่มันน่าลงทุนด้วย เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นคนกตัญญูนี่ว่า เออช่วยมัน เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันได้ดีแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องมาตอบแทน เห็นไหม คนเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้หมอนี่มัน มันเป็นเด็กกตัญญู เฮ้ย ควรช่วยเหลือมันนะ มันเป็นคนดี มันเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่มันไม่มีโอกาสเข้าทำงานเลย เฮ้ย เอามันเข้ามา เอามันเข้ามาทำงานให้เงินเดือนมันไป เนี่ยสงสารนะ ไม่ได้ไปสอบแข่ง ไม่ ไม่ได้ไปสอบแข่ง สอบเข้า สอบนู่น สอบนี่นะ ได้เข้าไปเพราะความเมตตาสงสารจากเทวดาดลใจและเพื่อนมนุษย์เห็นว่าเราเป็นคนดีมีคุณธรรม ดังนั้นความหมายของคำว่าคนดีมีคุณธรรมจึงมีความสำคัญและจำเป็นกับมนุษย์มาก สิ่งที่เราจะต้องแสดงออกซึ่งความกตัญญูมีทั้งหมดสี่อย่าง เอาแค่ในครอบครัวของเราก่อนมีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้องเลี้ยงดูแลพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณของเราเอง สอง เราจะต้องรักษาความสามัคคีกันในหมู่พี่น้องและภายในครอบครัว สาม เราต้องทำให้พ่อแม่ของเราภาคภูมิใจ สี่ เราต้องทำให้ท่านลำบากใจและหนักใจน้อยลง อย่าทำให้ท่านรู้สึกว่าเลี้ยงลูกมาแล้วไม่คูณ เลี้ยงลูกมาแล้วไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ สุดท้ายเห็นภาพนี้ไหมคะ อ่า อันนี้คุณแม่ คุณพ่อเสียแล้วเมื่อห้าปีก่อนนะ พี่พราหมณ์จะไปไหว้คุณแม่ทุกอาทิตย์เลย เอาเงินไปให้ท่านใช้ วันไหนที่ได้ตังมาก่อนที่พี่พราหมณ์จะใช้ตังก้อนนั้น คนแรกที่จะต้องได้ใช้เงินก้อนนั้นก่อนคือผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะต้องได้ใช้เงินของฉันก่อนนะคะ แล้วก็ไปกราบท่าน เห็นไอ้ตัวน้อยๆไหม นี่ แม่ของมันมสองครึ่งพ่อของมันปหก นี่ลูกเขา ชื่อน้องวันใหม่ ตัวเล็กๆตอนนี้กำลังอยู่อนุบาลน่ารักเชียวนะคะกำลังถามนู่นถามนี่ เราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราจะต้องถ่ายทอดความรู้ วันใหม่มานี่ลูกมานี่มาหายายเร็วมาหายายเร็ว มันก็วิ่งมาไปวันนี้เราจะไปกราบอาทวดกันคุณยายคุณแม่นะเป็นอาทวดนะนะคะ เวลาเรากราบเด็กมันก็กราบตาม อ้าวเร็วไหว้อาทวดเร็วกราบไหว้อาทวด มันก็นอนมันเห็นเราหมอบมันก็หมอบมันก็เด็กมันไม่รู้เรื่องมันก็ทำตามเรา สิ่งเหล่านี้เป็นการฟูมฟักให้คนใกล้ตัวของเรารู้ว่าคุณค่าของคนต้องมีความกตัญญู ต้องมีคุณธรรม ต้องมีจริยธรรม ดังนั้นอาจารย์ไม่เคยเชื่อเลยว่าคนที่มีความอกตัญญูที่ไม่รู้คุณใครนั้นจะได้ดีหรือมีความสุขได้ตลอดไป แต่อาจารย์เชื่อว่าความกตัญญูไม่เคยทำร้ายใคร ยิ่งมียิ่งให้คุณ อย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องของเราก็รู้สึกสบายใจในฐานะที่เราเป็นลูก อย่างน้อยนะคะอ่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นสมาชิกในครอบครัว เขาก็ยังรู้สึกว่าหนึ่งในนั้นในครอบครัวของเราก็มีเรานี่แหละที่เป็นคนดีที่พออ่าหาความรู้ที่พอพึ่งพาอาศัยในด้านใดด้านหนึ่งได้บ้างนะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่จะมารักเรา เขาไม่ได้รักเราที่ว่าเราสวยหรือหล่อ มันเป็นผลรอง แต่เหตุผลตัวหลักนั้นก็คือ เขาต้องเห็นว่าคุณเป็นคนดีมีคุณธรรมก่อน เขาจึงจะรักคุณอย่างหมดใจ มาใหม่ๆเขาเอาที่หน้าตา ไปนานๆเขาเอาที่นิสัย ไปนานๆเขาเอาที่จิตใจ ไปนานๆเขาเอาที่สันดาน จำไว้นะ ไปนานๆเลยอยู่ด้วยกันไปเป็นสิบปีเนี่ย ถ้าสันดานเธอไม่ดียังไงเธอก็ไม่ดี แต่ถ้าสันดานเธอดีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี ถ้าสันดานของเรานะก้นบึ้งของหัวใจมันดีนะ มันดีมีคุณธรรมนะ สิ่งทั้งหลายก็จะดี ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ดยี่สิบหก นะคะ สิบเอ็ดยี่สิบหก พัก พักก้าวไกลเหรอ <laughs> พัก สิบนาทีหลังจากนั้นรีบรวมตัวเพื่อที่เราจะรับประทานอาหารไหม เออ ปล่อยกินข้าวเลยดีกว่าเนาะ ไหนใครอยากกินข้าวช่วย your hand please ไหนใครไม่อยากกินข้าว เอามือลง แล้วนั่นล่ะ จับหำอยู่ทำไม ชูขึ้นมาลูก ชูขึ้นมา อย่ามัวแต่ไปจับหำอยู่ โอ้ยหนอ ตายแล้วลูกชายฉัน โอเค เอามือลง เดี๋ยวจะให้ท่านวิทยากรอาจารย์สำเริงปล่อยไปเป็น คุณครู คุณครูอาหารมาหรือยังคะ อาหารมาหรือยังดูก่อน มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม โอเค เตรียมพร้อม แจกเป็น เราจะปล่อยเป็นแถวไหมคะคุณครู อ้าว แถวไหนตรงปล่อยไปรับอาหารจากคุณครู เป็นข้าวกล่องใช่ไหมคะคุณครูคะ เป็นข้าวกล่องหรือว่าเด็กต้องตักเองเอ่ย เป็นถ้วยตักเองใช่ไหม อ่ะโอเค โอ้ บอกแล้วนะว่าแถวไหนดีแถวไหนสงบแถวไหนโอเคนะ ผู้หญิงนี่สวยมากเลย แถวนี้ลุกขึ้น นั่งลงไม่เร็วเลย แถวนี้ลุกขึ้น กลับหลังหัน ไป ฟังคำสั่ง แถวนี้ลุกขึ้น โอ้ยรากเนาะ ทำไมมันปักลึกแท้ ถ้าบอกว่าคนจะมาฆ่าเธอ ฉันคงพูดไม่ทันแล้วนู่นเธอกระโดดหน้าตาย ไปจนถึงร้อยกิโลแล้วนะ ทำให้มันกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋านะฮะ แถวนี้ลุกขึ้น กลับหลังหัน ไป โอ้ โรงเรียนนี้ทำไมมีแต่หน้าตา เด็กมีแต่หน้าตาหล่อๆแท้ มันเป็นไปได้ยังไงเนาะ แถวนี้ลุกขึ้น เออไหน หมูอ้วนน่ะ เอาเข้ามาหรือยังคุณครูที่ออกไป ไหนอยู่ไหนยกมือสิ เออ อ่า น่ารักขึ้นนะ กลับหลังหัน ไป นั่งตัวตรง อย่าทำเหมือนคนแก่อายุแปดสิบปี โอ้ เหมือนเจ็บกระดูก เหมือน เออ เหมือนผ่านการใช้งานมาแบบโอ้ จนกระดูกกระเดี่ยวเสียหายหมดนะ